คุณหลอกับฉัน ต่างเป็นคนพิการ ถ้าอยากจะแก้แค้นกับตระกูลหง เป็นไปไม่ได้แน่ แล้วสติปัญญาของจัวลี่ ล้ำลึกเฉียบคม ไม่ด้อยกว่าฉันเลย ดังนั้น เราจะต้องฝึกฝนคน ได้ไหว
ไม่ว่าจะยังไง ผมจะต้องเป็นเซียนเหนือเซียน